จ้ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาคครับ วันนี้เราพา FC มาที่ ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ ยามเย็นๆนะครับ วันนี้นะครับ ครับเดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาตามแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ มาตามตัวเลขมาฝาก FC นะครับ ช่วง ของขวัญปีใหม่พอดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะให้แม่นอมอีก ที่ท่านเคยอยู่ที่นี่นะครับอยู่ประจำที่นี่นะครับ เป็นคน ตัวแทนในการจับ โชคสวัสดีครับจับ ปิงปองหรือทำหน้าที่แทนสื่อให้ทุกคนทุกท่านนะครับทำหน้าที่แทนให้ทุกคนทุกท่านใครเห็นแล้วก็ขอให้กดแชร์กดไลค์และอธิษฐานจิตไปด้วยกันกับ แม่นอมนะครับ สวัสดีครับแม่สวัสดีปีใหม่ครับ
จ้ะ จ้ะสวัสดีปีใหม่ค่ะพูดนะพูด
ครับวันนี้มาตามแม่นอมนะครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะ
วันนี้จะให้แม่ทำหน้าที่แทน FC เนาะ
ค่ะ
FC ที่ชมอยู่ทุกคนทุกท่านนะครับ ช่วงของขวัญปีใหม่ขอ
จ้ะ จ้ะ
โชคลาภให้ FC นะครับ ลมแรงมากทุกคนนะครับ
ดาวเรืองสดๆนะคะแม่ค่ะ เอามาในเข้าไว้ได้นะคะมาในกับทุ่ง20 บาทค่ะ
สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารมื้อนี้ FC เพิ่นมาขอโชคลาภวันนี้ทั่วประเทศเด้อแม่เด้อมื้อนี้ให้เพิ่นได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆปีใหม่ไทยเราปี 2568 ขอให้ปังๆเฮงรวยๆออกในธูปตัวนี้ 3 ตัวตรงๆ และก็มาหยิบโชคลาภลูกปิงปองก็ให้ได้ 3 ตัวตรงๆ 2 ตัวล่างขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขนอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบมือมาให้ได้แก้วมณีโชติขอสิ่งไหนให้ได้สิ่งนั้นขอการงานขอธุรกิจค้าขาย เพื่อนที่มาถ่ายวันนี้ก็ขอให้เพื่อนมีคนติดตามเยอะๆนะแม่นะกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันเยอะๆขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆวันนี้แม่ฮันนี่ศรีอีสานสวยมากจะมีดอกไม้สวยแต่งหน้าก็งามงามเนาะเอ้ยเนาะสวยมากแต่แม่ฮันนี่สวยมากนะคะวันนี้สวย วันนี้ขอโชคลาภวันนี้ขอให้ได้3ตัวตรงๆตรงธูปตรงนี้ ผู้ข้าก็สิเน็บใส่ตรงนี้เด้อ เน็บใส่ตรงกล้วยแม่ฮันนี่นี่ใครกินก็ได้นะกล้วยตรงนี้ซื้อมาทุกวันกล้วยตรงนี้นะคะจะได้ง่ายเหมือนกล้วยเนาะเสียบไว้ตรงนี้ตรงมือแม่ฮันนี่ศรีอีสานเขียนให้ได้3ตัวตรงๆนะแม่นะ 3ตัวตรงๆนะสุพินเหมจิต
สามตัวตรง
สารทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าสุขขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป วันที่26กุมภาพันธ์นี้เราจะทำบุญหาแม่ฮันนี่ศรีอีสานวันจากไปของแม่ฮันนี่ศรีอีสานวันที่26กุมภาพันธ์ขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขพระเก้ารูปเหมือนเดิม ระลึกถึงแม่ฮันนี่ศรีอีสานวันจากไปแล้วก็วันเกิดเราจุดทำทุกปีขอให้ได้แต่สิ่งดีทุกคนมาร่วมบุญกันได้นะคะบาทหนึ่ง2 บาทมาร่วมบุญกันได้นะคะขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย มาขอกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานแล้วแต่เจ้าที่เจ้าทางหรือองค์พระแม่ธรณีหรือปู่ดำตรงนี้เพื่อนจะมีพรให้คนเราคิดดีทำดีก็ได้แต่สิ่งดีๆขอให้ได้แต่สิ่งดีๆปั้งมีสีสุขร่ำรวยวันนี้ขอโชคลาภ2ตัวตรงๆ2ตัวล่างเนาะธูปโชคลาภก็ปักให้แล้ว ตรงนี้ขอให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานนิมิตพรให้ด้วยขอให้ได้แต่สิ่งดีๆนะ สาธุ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 เจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีอีสานมื้อนี้ให้ได้2ตัวตรงๆเด้อให้สมความร่ำลือ ของฮันนี่ศรีอีสานวันนี้ วันที่10เท่าไหร่คะวันนี้
17
17 10เลขออกวันที่17เนาะ
ครับ
จ้ะ2มาแล้วนะจ๊ะ2จ้ะ 2 2นะคะ2เพิ่นจะให้2อะไรเนาะ
สองเลย สอง ครับสองเลยมาเลย
แม่เพิ่นจะให้วันเกิดหรือวันเสียหรือวันจากไปของเพิ่นขอให้นิมิตพรให้ลูกด้วยขอให้ปาฏิหาริย์ตรงมีจริง ขอให้ปังปัง2ตัวล่างนะกินนะขอให้ปังปังเด้อ
บนล่างจริงไหม
28 เลขหลักกิโลเพิ่นเลย
28
ค่ะเลขหลักกิโลแม่ฮันนี่นะคะ
ลนล่างเลยแม่เมื่อกี้ตัวนี้ลนล่างน่าจะตก
กิโลเพิ่น จ้ะ
28
เลข2คงมีแน่นอนงวดนี้มันตกลงไป จ้ะ
ตกลงไป
เลขหลักกิโลแม่ฮันนี่นะ228
28ทุกคนนะครับ
ค่ะนั่นแหละ ถนน226 428ฝั่งโน้น
มีใจลายเนี่ยไงล่ะ
เล ข2ตัว
งานปักงานเนาะ
เลข2ตัวทุกคนนะครับเลข2ตัว3ตัวอยู่ที่ทูบนะครับทูบเสียงทาย3ตัวจะเป็นตัวไหนอันนี้2ตัวไปก่อนนะครับ ขอให้ปังๆนะครับ2ตัว28แต่เลข2 2เมื่อกี้นี้ครับตรงล่างนะครับ เลข2ตรงอยู่ล่างสร้างถ้าวิ่ง2น่าจะใช่นะครับคุณผู้ชมเพราะเลข2ลมแรงและพัดกระเด็นตกล่างไปเลยนะครับคุณผู้ชม เห็นปังๆเดี๋ยวรอลุ้นเลข 3รอลุ้นเลข
สวยนะแม่ฮันนี่สวยมากเลย
3ตัวนะครับในทูบเสียงทายนะครับ
สี่จัด
37เดี๋ยวตัวสุดท้าย
3ตัวจะเป็นตัวไหนครับ รอลุ้นครับ เห็นเป็นตัวไหน
บอกเครื่องเต็ม
เห็นเลขสี่
4ยังก็
จะเห็นเลขสี่ ได้เลขอะไรคะ 473
473
ค่ะ
จะไม่ชัดเนาะ
ลองซูมดู
ทุกคนเลยซูมได้อยู่
เหรอ
ก็ไม่ชัดจริงๆก็
แต่เห็นเป็น73อยู่แต่ตัวแรกอ่ะ
73ถูกต้อง
ได้เห็นไหมตัวแรกอ่ะ เป็นเลขสี่
4ใช่ไหม
ค่ะ แต่ดูไปดูมาเหมือนจะเป็นเลขสอง
FC เห็นตัวไหนทำให้ไม่ชัดเนาะ
ไม่จะให้เป็นของขวัญพวกคุณนี่แหละ
เดี๋ยวให้
ดูเอาเนาะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนทุกคนนะดูไม่ชัดนะครับแต่ว่าลองก็ว่าเห็นเป็น
ที่มาหา
473นะครับ
ค่ะ
7ชัดนะชัดอยู่7
7กับ3ชัดอยู่
ลองดู
ศรีสาร เราให้แม่ฮันนี่เพิ่นบอกว่านะให้3คนนี่แหละใครได้ก็ไปแบ่งกันนะ
โอ้ โอ้สาธุแม่
จ้ะ แล้ววันที่26กุมภาพันธ์ถ้าเราได้โชคลาภก้อนใหญ่เราก็มาจัดหมอลำด้านนี้เนาะ
จ้ะ
หันหน้ามาด้านนี้26กุมภาพันธ์มาตักบาตรด้วยกันนะวันที่14นี่อาจารย์ จ้ะสมจิตบ่อทองเพิ่นจะมานี่เนาะวันที่ 14วันอังคารจ้ะขอทุกคนมั่งมีสีสุขเลขตัวนี้ก็ตรงกับเลขเสานะมันมีสองใบมันมีสองใบนี่จะไว้ใบหนึ่ง
อ๋อ
มันมี
ครับ
482เลขหลักกิโลก็284พูดแล้วคนหัวลุกนะตรงกับเลขหลักกิโลด้วย
ไม่ให้
คุณเอาไว้ใบหนึ่งอันนี้ไว้ใบหนึ่ง มันตรงเลย
ตรงกันแม่
ใช่ตรงกันขอให้แม่ฮันนี่ศรีสารนิมิตพรให้ด้วยขอให้ได้แต่สิ่งดีๆทุกคนมั่งมีสีสุขเพิ่นบ่เคยลืมไงไม่เคยลืมคนนี้แล้วก็ไม่เคยลืมแม่ฮันนี่ศรีสารไกลแสนไกลก็ยังเดินทางมาอันนี้เป็นของขวัญปีใหม่นะให้3คนขอทุกคนมั่งมีสีสุขเราได้ก็ไปทำบุญและทำทาน
ให้ สาธุ
ถ้าดวงวิญญาณของแม่ฮันนี่ศรีสารทุกหอยร่ำให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบมือมาให้ได้แก้วมณีโชติอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้รวยรวยเฮงเฮงปังปังถือไว้นะใครจะถือไว้ก็ได้1ใบใครไม่เคยลืมเราก็ไม่เคยลืม
เด้อ FC นะครับตรงๆเลยครับตัวเลขครับ เล
จ้ะ
ขปิงปอง2ตัว28นะครับธูปเสียงทาย ธูปเสียงทาย473นะครับ473ด้วยทุกคนครับแม่ฮันนี่ซีสารให้โชค473นะครับทุกคน
ขอบคุณค่ะ
อ่ะแม่โชว์นิดนึงนะจ๊ะตัวเล
ได้
ขธูปนะแม่ เลขปิงปองก็228นะแม่
จ้า28
ธูปเสียงทายก็473เนาะ
จ้า473จ้า
นะครับ
ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะ จ้ะขอให้แม่ฮันนี่ศรีสารวิทย์พรให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเนาะจ้ะขอบคุณค่ะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ
ครับ คุณแม่นอมมากนะครับขอบคุณ FC ทุกคนครับขอบคุณแม่นี่สีสารนะครับให้ลูกหลานมีโชคมีลาภใครเข้ามาเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อ ใครอยากบนบานเสียงดีเสียงเพราะสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็สาธุนะครับกดแชร์กดไลค์คลิปนี้นะครับขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับมั่งมีสีสุขลำลากันไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณ เลือกได้จ้ะแม่